ปูชิโน่ปั่นนะคะ กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิม คาปูชิโน่เนี่ยจะดึงน้ำกาแฟ4ออนซ์ค่ะ กดเลยนะคะ โอเค น้ำกาแฟออกมาสวยงามอย่างที่เราชอบ เราก็มาเตรียมส่วนผสมเลยค่ะ สำหรับคาปูชิโน่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ความหวานเท่าเดิมนะ อันนี้คือหวานปกติ นมข้นหวาน2ออนซ์ค่ะ ใส่เลย กวาดลงไป ต้องกวาดนะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันติดแก้วเยอะนะคะ นี่เมื่อกี้1ออนซ์นะคะ อีก1ออนซ์ ระหว่างเครื่องสกัดน้ำกาแฟ เราก็เตรียมส่วนผสมเอาไว้เลยนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด1ออนซ์ค่ะ เพิ่มลงมาอีก1ออนซ์ เขาจะได้มันๆหน่อย น้ำกาแฟ4ออนซ์นะคะ มาแล้วค่ะ แล้วเราก็ เทใส่โถปั่นเลยจ้า ผงปั่น1ช้อน น้ำแข็ง1แก้ว เราก็เทเลย สมมุติว่าถ้าเรามีฟองนมนะคะ เราอยากจะแบบเป็นคาปูชิโน่ปั่นที่มีแบบ ฉันอยากจะมีฟองนมด้วย เราก็โปะไปค่ะ ไม่มีปัญหา นี่โปะไปเลย แล้วก็ โรยผงโกโก้ แต่ว่าถ้าเราไม่โปะฟองนมก็คือเมื่อกี้เนี้ยเทหมดแก้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคาปูชิโน่ปั่นเรียบร้อยแล้ว